บอมบอม วายเมียเงี้ยว เงี้ยว แม่เบิ่งเงี้ยว เอาจึ๊บจึ๊บมา เอาจึ๊บจึ๊บมา มาจึ๊บมา เอาอยู่ผมกินข้าวเม็ดเอาเม็ดที่ให้น้ากินข้าวลูกไปนะเม็ด
ถ่ายวิดีโออยู่ถ่ายวิดีโออยู่ ผมถ่ายวิดีโออยู่
กางเกงหัวบอมบอมเงี้ยวอีกแล้วเงี้ยวอีกแล้ว
น้ำมันเย็น
เงี้ยวได้แล้วเอาดูน้ำขาไว้นะ มัดไม่มัดหมอนเพื่อน
ไปแล้วไปแล้ว ดูผีเสื้อสมุทร
มาต้าก็เสียบเม็ด มันเป็นยังไงมันคือตัวอ่อนเท่าเนี่ย
อันนี้น้ำเอาไว้ล้างหน้าพี่ ไม่ใช่น้ำกินนะน้ำ